นิทานเรื่องฝีมือร่วมใจ กาลครั้งหนึ่ง หมู่สัตว์ในป่าใหญ่เกิดทะเลาะกัน เพราะต่างคิดว่าตนสำคัญที่สุด นกพูดว่า เราบินได้สูง มองเห็นทุกอย่าง เราสำคัญที่สุด กระต่ายสวนกลับเราไว ว่องไวกว่านกเยอะ ขณะที่ทะเลาะกันอยู่ พายุใหญ่โหมกระหน่ำ น้ำท่วมขังใกล้ถึงถิ่นอาศัยของพวกมัน แต่ไม่มีใครช่วยกัน เพราะยังคงแข่งขันและอวดตัวเอง จนกระทั่งมดตัวหนึ่งพูดขึ้น หากเรายังทะเลาะกันแบบนี้ เราจะไม่มีที่อยู่อีกต่อไป มาช่วยกันสร้างเขื่อนกั้นน้ำเถอะ ทุกคนฟังคำแนะนำของมดและช่วยกันทำงานอย่างแข็งขัน นกบินหาใบไม้ กระต่ายขนดิน ช้างใช้พลังยกก้อนหิน เมื่อร่วมแรงกัน น้ำก็หยุดไหล และพวกเขาก็ปลอดภัย จากนั้นเป็นต้นมา หมู่สัตว์ในป่าต่างเข้าใจแล้วว่า ความสามัคคีทำให้เราเอาชนะทุกปัญหาได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความร่วมมือและการช่วยเหลือกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในทุกสถานการณ์